ดีครับ อ้าว พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> ต้องขอสารภาพเลยครับว่าจะเป็นการไลฟ์ครั้งแรกที่ไม่ได้เตรียมการครับ เตรียมการไม่ทัน เนื่องเพราะว่าตะกี้นี่เพิ่ง เอ่อ เพิ่งบรรยายการสัมมนาออนไลน์จบนะครับ พอจบปั๊บก็มีสายเข้ามาต้องคุยโน่นนี่นั่นนิดนึง เงยหน้ามาดูอีกทีนึง อ้าว สองโมงยี่สิบเก้า เรานัดไว้สองโมงครึ่งนี่นะครับ ก็เลยเพื่อไม่ผิดเวลาไลฟ์ก่อนเลยนะครับ ไลฟ์โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร แต่รู้ภาพกว้างๆครับว่าทุกวันจันทร์เราจะคุยกันเรื่อง Happy from Home นะครับ ทำอย่างไรชีวิตเราถึงจะมีความสุข ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร ไม่รู้จะมีเนื้อหาอะไร แต่หันซ้ายหันขวาเจอ <laughs> ตำราคู่มือนะฮะ ตำราคู่มือประจำตัวเรา ซึ่งเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Happy People นะครับ เป็นหนังสือที่ดอกเตอร์เดวิด เนเวนนะฮะ ได้รวบรวมผลการวิจัยไว้นะครับ ซึ่งเราก็จะเปิดแบบสุ่มนะครับว่าวันนี้จะเอาเรื่องอะไรปราบขึ้นมา เจอว่าอันนี้ครับ In Studies of Families อันนี้ก็ผมเพิ่งอ่านครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อาจจะอ่านไปแล้วเมื่อสัก สามปี ห้า ปีที่แล้วครับ แต่รอบใหม่ที่เพิ่งอ่านครั้งแรกนะครับ In Studies of Families, regular, regularity in household routines improved daily personal satisfaction by about five percent นี่จาก Henry and Lovelace นะครับ บอกว่าในการศึกษาจากครอบครัวต่างๆเนี่ยนะครับ ความเป็นกิจวัตรนะฮะ ความเป็นความเป็นกิจวัตร ความเป็นรูทีนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเพิ่มความพึงพอใจส่วนบุคคลได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แสดงว่าความเป็นรูทีน ความเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องลุ้นมาก ทำให้เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ทำให้เราไม่ต้องคิดมาก ทำให้เราไม่ต้องกังวลมาก ดังนั้นก็เลยเพิ่มความพึงพอใจส่วนบุคคลได้ แต่ก็นิดเดียวนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอีกแง่หนึ่ง มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับ อันนี้ผมนึกได้เองนะฮะ หนังสือเล่มนี้ยังไม่ได้บอก ยังเปิดหน้าไหนก็ยังไม่เจอนะฮะ ยังไม่รู้อยู่หน้าไหนครับ บอกว่าความสุขในชีวิตเนี่ย เกิดจากความตื่นเต้น เกิดจากความลุ้น เกิดจากความเร้าใจ เกิดจากสิ่งที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อันนั้นน่ะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นต์ ดังนั้นใช้ชีวิตอย่างสมดุลดีไหมครับ เพื่อให้มีความสุขนะครับ อย่าตื่นเต้นเร้าใจมากเกินไปครับนะฮะมันจะเครียดนะครับ เติมความ routine เติมความมีกิจวัตรเข้าไปสักนิดนึงนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้มาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่า routine มันซะจนชีวิตมันแบบว่าโอ้โหเป็น pattern เป็นรูปแบบไม่มีอะไรลุ้นเลย ชีวิตมันจะตายซากนะครับ ก็ต้องมีอะไรลุ้นบ้าง ผมเลยคิดว่า เอาทางสายกลางครับนะครับ มี routine อยู่พอให้มี peace of mind นะฮะ มีความสบายใจไร้ความวิตกกังวลบ้าง ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจ เพิ่มความแปลกใหม่ เพิ่มความลุ้นบ้างนะฮะ แต่อย่ามากนักนะครับ เดี๋ยวตกใจ ตกใจหมดเลยนะครับ อันก็พอดีพอดีนะครับ ดีทั้งสองอย่าง ทั้งรูทีนและทั้ง และทั้งตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ต่อมาเอาเรื่องเอาหน้าไหนครับปึ๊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 บพลิกมาได้หน้านี้ หน้านี้บอกว่า survey surveys and an analysis of previous studies show that age is simply unrelated to levels of personal happiness. โอ้ อันนี้ถูกใจคนวัยเก๋าอย่างเรานะครับ เขาบอกว่าทั้งจากการ survey ทั้งจากการวิเคราะห์นะฮะ การศึกษาที่ผ่านๆมา พบว่า อายุ ไม่ ง่ายๆเลยครับ อายุไม่เกี่ยวข้องกับความสุขส่วนบุคคล แปลว่า เด็กก็ได้ วัยรุ่นก็ได้ วัยกลางคนก็ได้ วัยแก่ก็ได้ ไม่มีผลต่อ ไม่มีความสัมพันธ์ นะฮะ ต่อความ กว่าความสุขนะครับ ความสุขส่วนบุคคล นั่นแปลว่า แก่ๆอย่างผมนะฮะ ก็สามารถมีความสุขส่วนบุคคลได้ นะฮะ หนุ่มๆสาวๆอย่างเพื่อนๆ ก็มีความสุขส่วนบุคคลได้ วัยรุ่นใครว่าจำเป็นต้องเครียดจำจำใครว่าวัยรุ่นต้องเม้งแตกอยู่ตลอดเวลาไม่ครับวัยรุ่นก็ มีสิทธิ์มีความสุขส่วนบุคคลได้ วัยเด็กก็เช่นเดียวกันอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับมิได้เกี่ยวกับความสุข อายุอาจจะเกี่ยวกับผิวพรรณ <laughs> อายุอาจจะเกี่ยวกับ physical อาจจะเกี่ยวกับเชิงกายภาพนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับอายุเยอะแรงก็น้อยถอยลงไปนะครับหน้าตาก็เหี่ยวลงนะครับหน้าตาก็มีริ้วมีรอยมากขึ้นนะครับรูปร่างก็อวบอันมากขึ้นนะฮะ ห่วงยางก็มีมาบ้างเล็กน้อยนะครับกล้ามเนื้อก็อาจจะฟีบไปบ้างแฟบไปบ้างนะฮะแก้มเกิ้มก็อาจจะป่องบ้างหน้าแป้นบ้าง อายุมีผลต่อสรีระ อายุมีผลต่อเชิงกายภาพนะครับแต่อายุบ่มีผล บ่มีผลต่อความสุขครับ จะหนุ่มจะแก่ จะสาวจะเฒ่าจะเด็ก มีความสุขได้ไม่เกี่ยวกับอายุ นะครับ แล้วเกี่ยวกับอะไรล่ะครับอ่าเปิดไปหน้าต่อไปนะครับ ถ้างั้นความสุขอาจจะเกี่ยวกับอะไรเอาอีกสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งผลวิจัยนะครับ ได้มาปั๊บ อันนี้เป็นหน้า สี่สิบสี่ นะครับ เขาบอกว่า research on the effect of religion of life satisfaction found that regardless of what religion people affiliated themselves with, those who had strongly held spiritual belief were typically satisfied with life, while those who had no spiritual beliefs typically were unsatisfied. โอ้โห สรุปความได้ว่า ไม่ว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะครับ บุคคลผู้ซึ่งมีความเชื่อนะฮะในเชิงจิตวิญญาณกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งที่ตัวเองนับถือนั้นนะฮะจะมีความสุขนะครับ ใช้คำว่า satisfied with life นะฮะจะมีความพึงพอใจต่อกับชีวิต ในขณะที่บุคคลผู้ซึ่งไม่ค่อยมีความเชื่อ นะฮะในเชิงจิตวิญญาณกับศาสนาที่ตัวเองนับถืออยู่นั้นเนี่ยนะฮะจะมี ความไม่พึงพอใจนี่ใช้คำว่า were unsatisfied นะฮะจะมีความไม่พึงพอใจ ดังนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม หรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรามีความเชื่อ นะในเชิงจิตวิญญาณนะครับ spiritual belief นะฮะเชื่อในเชิงจิตจิตวิญญาณกับศาสนานั้นๆ แล้วเราจะมีความพึงพอใจในชีวิต มากกว่าถ้าหากว่าเราไม่ค่อยเชื่อ นะครับดังนั้นศาสนาพุทธเราเชื่อใน เหตุและผล เราเชื่อในเหตุปัจจัยส่งผลต่อผลลัพธ์ เราเชื่อในกรรมนะครับทำดีได้ดีทำชั่วช่วยได้ชั่ว เราเชื่อในอริยสัจสี่นะครับเราเชื่อในบาปบุญคุณโทษ นะฮะเราเชื่อในความกตัญญูกตเวที เราเชื่อในกาลามสูตรนะฮะว่าอย่าเชื่อในสิ่งต่างๆสิบประการนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ เรามีความเชื่อเราเชื่อในอนิจจังอุเบกขาเราเชื่อว่าสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยไม่เที่ยงแท้แน่นอนดังนั้นอย่าไปยึดติดกับมันเลยนะฮะปลงอนิจจังเหอะปล่อยวางเถอะ อะไรก็แล้วแต่ครับขอให้เชื่อครับแล้วเราจะมีความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าถ้าเราจะไม่เชื่อ นะครับ หรือศาสนาคริสต์นะครับ ถ้าท่านอยากจะเชื่อในพระเจ้านะครับ ขอให้เชื่อนะครับ แล้วเราจะมีความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าถ้าเราไม่เชื่อนะ ผมเองผมพยายาม นับถือสองศาสนาครับ ผมเชื่อว่า ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นที่พึ่งทางความคิด นะฮะ เพราะ มีความเป็นเหตุเป็นผล เป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิต แต่ในขณะเดียวกันศาสนาพุทธก็อาจจะทำให้ผมขาดที่พึ่งทางจิตใจ ดังนั้นเนี่ยผมกำลังเสาะหาที่พึ่งทางจิตใจนั่นคือศาสนาคริสต์นะครับ ผมอยากจะเป็นคนนับถือสองศาสนา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมพยายามสร้างความเชื่อในพระเจ้านะครับ ก็พยายามสร้างความเชื่อในพระเจ้า แต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงไหนครับนะฮะ ก็ พยายามที่จะอธิษฐานนะฮะ เขาบอกว่าถ้าอธิษฐานแล้วจะเชื่อจะเชื่อในพระเจ้า ผมก็พยายามที่จะอธิษฐานเพื่อสร้างความเชื่อในพระเจ้า ซึ่งถ้าผมทำสำเร็จนะฮะ ผมก็จะมีความพึงพอใจในชีวิต อาจจะมากเป็นสองเท่า นะ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนี้ ซึ่งนับถือศาสนาเดียวนะ นับถือหรือว่ามีความเชื่อในศาสนาพุทธ ถ้าผม ในอนาคตนะ ถ้าผมเชื่อในศาสนาอิสลามอีกศาสนาหนึ่งนะ ผมอาจจะมีความพึงพอใจในชีวิตเป็นสามเท่าก็ได้ แล้วผมเคยคิดอย่างนี้จริงๆนะ ว่าผมอ่ะ อยากจะมีความเชื่อในศาสนาอิสลามด้วย แต่ยังไปไม่ถึงครับ เอาทีละก้าวครับ ตอนนี้ <coughs> จากศาสนาพุทธที่มีความเชื่อได้แข็งแรงแล้วนะครับ ในปีนี้ถ้าผมเชื่อในพระเจ้าในคริสต์ได้นะในก็อดได้ ก็จะก็จะเยี่ยมเลย งั้นในอนาคตปีหน้าปีโน้นผมอาจจะศึกษาศาสนาอิสลาม แล้วก็เข้าไปมีความเชื่อ ในศาสนานั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลการวิจัยนะทุกท่านล่ะครับ ทุกท่าน อาจจะ ลังเลลังเล เอ๊จะเชื่อ ใน spiritual belief ในศาสนาของเราหรือเปล่า อาจจะยังลังเลอยู่ลังเลอยู่ รู้ผลวิจัยนี้แล้ว คงหายลังเลนะครับ คงใส่ความเชื่อเข้าไปได้เลย เพราะ ยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าความเชื่อนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็แล้วแต่ มันทำให้เรามี life satisfaction นะหรือมี satisfied in life สูงกว่าถ้าเราไม่เชื่อหรือเชื่อน้อย นะ ดังนั้น เอาเลยครับ เอาเลยครับนะอะไรลังเลอยู่ เชื่อเลยครับ นะอ่า ต่อไป อีกสักหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายนะครับปึ๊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 บหน้าไหนดีครับปึ๊บอ่าหน้าที่ยี่สิบนะครับ เขาบอกว่า In studies of college students, shifting between pre-sleep thoughts Was was found to be related to difficulty in sleeping and lower sleep quality, which in turn were related to unhappiness นะครับ Better sleeper are six percent more satisfied with their lives than average sleepers and twenty-five percent more satisfied than poor sleepers นะครับ อันนี้เป็นผลการวิจัยของ Abdel Khalek และ Al Meshan and Al Sachi นะครับ อาจจะเป็นอินเดียหรือเปล่านะครับ บอกว่าในการศึกษานะครับนักนักศึกษามหาวิทยาลัยนะฮะกลุ่มกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มศึกษาเป็น college students นะฮะหรือนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ พบว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของความคิดในช่วงก่อนนอนเนี่ยนะครับ จะมีความสัมพันธ์กับการหลับยากนะครับ และก็เป็นการหลับที่คุณภาพต่ำซึ่งนะฮะจะไปสัมพันธ์กับความ unhappiness ความไม่ไม่มีความสุขนะครับเขาบอกว่าคนที่คนที่หลับนะครับ คนที่หลับดีเนี่ยนะครับ จะมีความพอใจในชีวิตมากกว่าคนหลับ average ปานกลางนะทั่วไปเนี่ยนะฮะ หกเปอร์เซ็นต์ครับ และคนที่หลับดีเนี่ยนะครับ จะมีความพึงพอใจต่อชีวิตเนี่ยนะมากกว่าคนที่หลับไม่ดีนะฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้หลับปานกลางนะ หลับไม่ดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ ดังนั้นแปลว่า แปลไทยเป็นไทยนะครับ ก่อนนอน อย่าให้เกิดการ shift ของความคิดนะฮะ shift of thoughts อย่าให้เกิดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของความคิด คิดนู่นมั่งคิดนี่มั่งคิดนั่นมั่ง ถ้าทำอย่างเงี้ย จะทำให้คุณภาพการหลับไม่ดีครับ ซึ่งคุณภาพการหลับไม่ดีนะ ส่งผลต่อความไม่พึงพอใจในชีวิตนะ แต่ถ้าเราหลับดีนะ เราหลับดีนะครับ เราจะมีความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าคนหลับมาตรฐานทั่วไปนะครับ ชาวบ้านทั่วไปนะ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเทียบกับคนที่หลับไม่ดีนะ เราจะมีความพึงพอใจมากกว่าตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นทำไงดีครับ ก่อนหลับถึงจะทำให้เราเนี่ยไม่คิด shift ไป shift มา คิดแวบนู่นแวบนี่แวบนั่นแวบนู่น ซึ่งทุกคนเป็นเราก็เป็น ทำงี้ครับ เอาซะให้ง่อมครับ เอาซะให้ง่อม เอาซะให้ง่อมครับ ดูทีวี เลือกรายการที่น่าเบื่อ ทำอะไรก็ได้ที่เราทำให้เราไม่คิดนู่นนี่นั่นนะครับ แต่อยู่กับหน้าจอในเรื่องนั้นนะฮะ เลือกเสียงพากย์ที่มันโมโนโทน เลือกเรื่องราวที่มันไปเรื่อยๆ ไม่ตื่นเต้นเร้าใจ ความคิดอยู่กับเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็น Discovery ไม่ว่าจะเป็น National Geographic นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิบเรื่อง Lupus นะฮะ ที่เราไม่รู้ เอาเสียงพากย์ที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อ ดังนั้นก่อนจะหลับเราไม่ไปคิดโน่นคิดนี่ครับ เราอยู่กับเรื่องที่น่าเบื่อน่าเบื่อนั้น เราตั้งเวลาทีวีนั้นให้มันปิดเอง แล้วในที่สุดเราก็หลับไปกับเรื่องนั้น ก่อนหลับคิดเรื่องเดียวครับ คือเรื่องที่อยู่ในทีวี นะฮะดูซะให้ง่อมเลยนะแล้วหลับไปกับเรื่องนั้น ที่ไม่ควรทำคือยังไม่ง่วงยังไม่ง่อมนะฮะแล้วโอ้ไม่ได้แล้วสี่ทุ่มก็ต้องหลับแล้วนะครับแล้วเราก็ไปนอน เราพอนอนเสร็จปั๊บนะร่างกายสมองมันยังไม่หลับเราก็คิดสิครับคิดนู่นคิดนี่ปราปรูปราปรืบอันนี้ทำไงดีล่ะ จะอยู่ต่อก็ไม่ไหวจะอยู่ต่อเดี๋ยวเลยไปสี่ซ้าห้าทุ่มหกทุ่มพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปทำงานนอนไม่พออีก ดังนั้นมันจำเป็นต้องหลับแล้วครับสามทุ่มสี่ทุ่มจำเป็นต้องหลับนะฮะ Discovery ก็ไม่ได้ดู National Geographic ก็ไม่มีแล้ว นะ ไอ้ ลาพัสอะไรนะไอ้สิบเรื่องเรื่องจริงที่คุณไม่รู้ก็ดูมาจนหมดแล้วทำไงดีครับ ไม่ต้องพึ่งทีวีแล้วครับพึ่งทีวีไม่ได้ พึ่ง พึ่ง พึ่งลมหายใจครับ พึ่งลมหายใจนะฮะ อ้าวไม่อยู่กับทีวีแต่อยู่กับลมหายใจครับ อยู่กับลมหายใจจนกระทั่งหลับไป นะฮะความคิดเราจะไม่วิ่งไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดังนั้นเราจะหลับอย่างมีคุณภาพ มีปัญหาอีกครับ อยู่กับลมหายใจได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็แป๊บไปคิดนู่นเดี๋ยวก็แป๊บไปคิดนี่ พอแป๊บปั๊บเกิด shift of thoughts อีกแล้วนะครับนะฮะ shift of pre-sleep thoughts เกิดความฟุบไปฟุบมานะของความคิดก่อน ก่อนหลับ นะ อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับ มันชิฟก็ชิฟไปครับมันไม่หายแล้วครับชิฟไปปั๊บเดี๋ยวมันก็รู้ตัวพอรู้ตัวแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจอีกนะครับ กลับมาที่ลมหายใจสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เผลอปั๊บชิฟไปอีกแล้ว <laughs> นะชิฟไปเอากลับมาอีกครับ มันก็ยังดีนะครับมันก็ยังอยู่แล้วก็ไปอยู่แล้วก็ไปอย่างน้อยๆนะฮะอ่ามันก็ยังกลับมานะแต่ถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจนะอันนี้มันไปของมันเรื่อยเลยนะฮะอ้าว ก่อนหลับสมมุติว่าไม่อยู่กับลมหายใจนะมันไปมันสิบเรื่องนั่น แต่ถ้าอยู่กับลมหายใจ ไปเดี๋ยวมันกลับมาใช่ไหมฮะอย่างเก่งมันอาจจะไปสักแค่ห้าเรื่องนะไปเสร็จปั๊บกลับมาห้าไปเสร็จปั๊บกลับมาห้าไปเสร็จปั๊บกลับมาห้าก็ยังดีนะก็ยังมีเรื่องชิฟ นะน้อยหน่อย นะครับ คราวนี้ ปรากฏว่าพอชิฟน้อยหน่อยเนี่ยนะฮะบางทีเราเราถอดใจซะก่อน เราหงุดหงิดอะเวลามันชิฟไปปั๊บแล้วเราก็แบบอืมกลับมาที่ลมหายใจแม่มันจะชิฟไปไหนกันนักกันหนาวะ นะ เผลอๆแป๊บไปอีกแล้วพอไปรู้ตัวเสร็จปั๊บแม่เสียใจ ทำไมไม่อยู่กับลมหายใจวะ ทำไมความคิดไม่อยู่กับลมหายใจทำไมเดี๋ยวไปอีกแล้ว คิดอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งอันนี้เกิดกับตัวผมเองเลยนะ เราก็จะแบบไม่เอาละ ไม่ลมหายจงหายใจมันละอ้าวอยากคิดอะไรคิดไปวะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าการที่จะให้ความคิดอยู่กับลมหายใจ แล้วการที่เขาไปคิดเรื่องอื่นเป็นความล้มเหลว เป็นความล้มเหลวของการอยู่กับลมหายใจ พอล้มเหลวปั๊บเราก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมพอรู้สึกไม่ดีเราก็ไม่อยากอ่ะเราไม่เราไม่อยากล้มเหลวนี่เราก็เลยแบบอ้าวถ้าก็ไม่ทำก็แล้วกันวะ พอไม่ทำปั๊บคราวนี้ก็ไปสิบเรื่องแล้วครับ ทำยังไงดีครับ ถึงจะอยู่กับลมหายใจได้แล้วมีเรื่อง มีเรื่องชิปไปชิปมาสักครึ่งหนึ่งก็พอแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้เราในขณะที่มันชิปไปชิปมาก็ไม่ทำให้เราเสียกำลังใจไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเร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 าแพ้หรือเราล้มเหลว ผมค้นพบวิธีครับ ซึ่งก็ อันนี้ได้มาจากตอนตอนที่ไปโกเอนก้าสิบวันแล้วก็หลังจากนี้ก็มาคิดนะครับคือ ก่อนที่ผมจะ อยู่กับลมหายใจเนี่ยผมบอกกับตัวเองก่อนเลยว่าโอเค เดี๋ยวเราจะพยายามอยู่กับลมหายใจนะ นะจะได้ไม่ไปคิดเรื่องอะไรมากมายนะฮะจะได้หลับอย่างมีคุณภาพจะได้มีความสุขนะ แต่ฉันจะอยู่กับลมหายใจได้สักแป๊บเดียวละ มันเป็นธรรมชาติของจิตฉันเดี๋ยวมันก็ต้องแวบไปเรื่องอื่นนะ ซึ่ง มันแวบก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะ นะ มัน ดังนั้นเนี่ยฉันก็ไปกับธรรมชาติมันจะแวบก็แวบไปหรืออีกอย่างหนึ่ง การที่ฉันจะอยู่กับลมหายใจเนี่ยหรือเรียกว่ามีสมาธิเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ยั่งยืนหรอก มันเป็นอนิจจัง การมีสมาธิเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ตั้งอยู่สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดับไป ดังนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ในเมื่อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วฉันจะไปยึดโยงให้มันอยู่ตลอดไปฉันจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันกำลังจะยึดโยงกับสิ่งที่มันไม่มีหลักไม่มีแหล่งนี่หว่าเป็นไม้หลักปักเลนดังนั้น ฉันจะไม่ยินดีไม่ยินลาย ถ้าฉันอยู่กับลมหายใจฉันก็ไม่ได้ยินดีอะไรฉันก็เห็นว่ามันอยู่กับลมหายใจ ถ้าจิตใจฉันจะคิดเรื่องอื่นฟุ้งซ่านไปก็ปล่อยมันไป ฉันก็ไม่ได้ยินร้ายด้วยว่ามันจะต้องไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันก็เป็นของมันงี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกฉันก็โอเคกับมันฉันโอเคไม่ว่าจะมันจะอยู่หรือมันจะไปนะฉันไม่ไปยึดกับมันเพราะมันไม่แน่นอน นะเพราะมันเป็นอนิจจัง ดังนั้นฉันจึงจะถืออุเบกขากับมันอ่าฮะฉันจึงจะ ไม่ยึดมั่นอยู่กับมัน ไม่ยึดมั่นอยู่กับการมีสมาธิอยู่ในลมหายใจหรือไม่ยึดมั่นอยู่กับการที่จิตใจฟุ้งซ่านเป็นเรื่องอื่น ฉันปล่อยมันไปฉันเฝ้าดูมัน นะไปฉันก็ไม่เสียใจกลับมาฉันก็ไม่ดีใจ เสร็จปั๊บผมก็เริ่มอยู่กับลมหายใจ แล้วเดี๋ยวมันก็ไป ไปเสร็จปั๊บรู้ตัวมันก็กลับมาเราก็ไม่รู้สึกล้มเหลวอะไรก็เรากะอยู่แล้วเนี่ยว่ามันต้องไปใช่ไหมไปก็ไปกลับก็กลับอ่า ดังนั้นเนี่ยทำให้ผม อยู่กับลมหายใจได้โดยที่ไม่รู้สึกล้มเหลวครับแล้วมันไม่รู้สึกล้มเหลวแล้วก็ทำมันได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจนกระทั่งหลับนะฮะซึ่งมันก็เนื่องจากเราไม่สามารถอยู่กับลมหายใจได้ตลอดเวลานะ มันก็ทำให้เรามีฟุ้งซ่านบ้างแหละแต่ก็ไม่ฟุ้งซ่านแบบชนิดปล่อยปล่อยปล่อยเลิดเพลิดนะฮะ ถ้าไม่ไม่อยู่กับลมหายใจเลยมันไปเยอะมันไปหลายเรื่องนี่พอมีลมหายใจอยู่บ้างนะครับมีฐานตรงนี้อยู่บ้างมันก็กลับฐานบ่อยหน่อยพอกลับฐานบ่อยหน่อยมันก็ฟุ้งซ่านน้อยหน่อย พอฟุ้งซ่านน้อยหน่อยก็เกิด shift of pre-sleep thoughts น้อยหน่อย น้อยหน่อยคุณภาพก็ตกลงนิดหน่อยนะครับอ่าซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้เรามีคุณภาพการหลับที่ดีซึ่งจะทำให้เรามีความพึงพอใจในชีวิต สูงกว่าคนทั่วๆไป หกเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าคนที่หลับไม่ดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมา วันนี้ก็นำมาฝากกัน สามหัวข้อเลยนะอ้าวสรุปครับสรุป สรุปว่า หนึ่ง ความเป็นรูทีน ทำให้เรามีความพึงพอใจในชีวิตนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่อย่ารูทีนมากเกินไปมีความตื่นเต้นในชีวิตบ้างนะครับเดินสายกลางครับ มีรูทีนบ้างเพื่อให้ให้เราแบบมี peace of mind มีความสงบใจ มีเซอร์ไพรส์บ้างมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะครับเพื่อให้เรามีสีสันในชีวิตนะ อันที่สองเรื่องอะไรวะหน้าสี่สิบสี่ผมจำไม่ได้แล้วอันที่สองเรื่องอะไรครับ อันที่สองจำได้แต่เบอร์หน้า เขาบอกว่าอ้อเรื่องของความเชื่อ spiritual belief นะครับ คนที่เชื่อใน จิตวิญญาณของศาสนาใดก็แล้วแต่ที่ตนนับถืออยู่นั้นจะมีความสุขมากกว่าไม่เชื่อนะครับถึงกี่เปอร์เซ็นต์บอกไว้ไหม อืม จำไม่ได้อีกแล้วนะฮะอ่า โอเคไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแต่เชื่อใน spiritual belief นะฮะในศาสนาของตนนั้นเนี่ย มีความสุขมากกว่าดังนั้นจงเชื่อเถอะครับอย่าได้ลังเลเลยนะครับและอันที่สามครับ การมีความคิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก่อนนอนทำให้คุณภาพการหลับไม่ดีและส่งผลต่อความพึงพอใจในชีวิตดังนั้นนะครับพยายามประคับประคองความคิดให้ฟุ้งซ่านน้อยๆนะครับ มีสองวิธีมาฝากครับทำตัวเองให้ง่อมนะฮะให้ง่อมให้ง่วงกับรายการทีวีที่น่าเบื่อนะครับหรือตามลมหายใจนะครับตามลมหายใจแล้วก็ ถืออนิจจังกับความจิตที่ ซุกซนนะครับและถืออุเบกขา นะกับการที่จิตใจเราไม่อยู่นิ่งนะครับช่วยให้เราคิดได้น้อยลงนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่นำมาฝากวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะฮะต่อทุกท่านโดยบังเอิญนะครับว่าหน้าที่เลือกขึ้นมาเนี่ยนะฮะเปิดพับเปิดพับเปิดพับขึ้นมาเนี่ยนะครับมาเกี่ยวกับศาสนาซะทั้งสองเรื่องนะครับมาเกี่ยวกับการเจริญสมาธิซะอีกสองเรื่องนะครับอ่ามาเกี่ยวกับการ belief หนึ่งเรื่องและการเจริญสมาธิอีกหนึ่งเรื่องก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการเจริญสมาธิเนี่ยว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดของศาสนานะครับมันเป็น life practice ครับมันเป็นการปฏิบัติในชีวิตซึ่ง หลายท่านก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคริสต์ไม่ว่าจะเป็นอิสลามไม่ว่าจะเป็นฮินดูไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะเจริญสมาธิได้สามารถที่จะ meditate ได้นะครับ ไม่ได้เป็นในเรื่องของศาสนาพุทธเท่านั้นนะฮะอ่าดังนั้นก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับคนทุกศาสนาเลยสำหรับวันนี้ก็ขอล่ำลาไปอีกแล้วครับ แล้วก็ เจอกันอีกสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ซึ่งคงจะเจอกัน ในเวลาปกติพรุ่งนี้ผมอาจจะไปไลฟ์จากสภากาชาด เพราะพรุ่งนี้มีคิวการโค้ชผู้บริหารหนึ่งท่านในตอนเช้าแล้วก็มีคิวไปอัด บันทึกเทปโทรทัศน์นะร่วมกับท่านอาจารย์ดรจิระหงส์ลดาลม ตอนก่อนเที่ยงแล้วช่วงบ่ายก็กะว่าจะแวะไปสภากาชาดเพื่อไปบริจาคโลหิตซะหน่อยนะฮะก่อนที่จะ กลับมาบ้านนะครับดังนั้นพรุ่งนี้ก็อาจจะไลฟ์กันระหว่างทางนะครับเอาละครับลำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมและถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็เผยแพร่ต่อไป คนไทยเราจะได้มีความสุขกันเยอะๆนะและอีกครั้งนึงนะครับความสุขที่นำเสนอในวันนี้และทุกๆครั้งนะครับเป็นความสุขที่มาจากการวิจัยในเชิงจิตวิทยานะครับดังนั้น ผ่านการวิจัยมาจากคนที่มีความสุขจริงๆอันนั้นก็ไม่ได้เป็นการนั่งเทียนนะครับไม่ได้คิดเอาเองนะฮะดังนั้นก็ สามารถที่จะเผยแพร่กันต่อได้แล้วก็ถ้าลองปฏิบัติแล้วเกิดความสุขอะไรนะครับเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ inbox ส่งเข้ามาบ้างนะครับเห็นว่าจะมีความสุขกับใครก็แชร์ต่อกันไปบ้างนะครับแล้วเจอกันในทุกๆวันครับบ่ายสองโมงโดยประมาณถ้าไม่มีอะไรเลื่อนนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โบกมืออำลาครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ